Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ กราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับก็วันนี้เรามีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับวันนี้เป็นคิวของเครื่องซักผ้า LG ขนาด เก้าจุดห้า กิโลรุ่น ดับเบิลยู เอฟ ขีด ที เก้าห้าห้าหนึ่ง ที ดี นะฮะตัวนี้ เห็นว่า ซักไม่ได้ เดี๋ยวลองดูอาการกันนะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องแล้วก็ดูอาการ ว่ามีสาเหตุอะไรทำไมซักไม่ได้ นะฮะลองเปิดเปิดเครื่องดู นะฮะแผงหน้าปัดทำงานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวลองกด สตาร์ทดูนะฮะ เสียงมอเตอร์ทำงานนะฮะ แต่แกนไม่หมุนฮะ มอเตอร์ทำงานแต่แกนไม่หมุน ได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานอยู่ฮะคิดว่าแกนน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเราไปดู แกนด้านล่างกันฮะ โอเคครับผมก็นอนเครื่อง ลงมาด้านล่างแล้วนะเพื่อน นะฮะที่ดูเบื้องต้นตรงนี้ฮะก็สายพานหย่อน เดี๋ยวผมจะลองถอดสายพานดูออกดูก่อนนะฮะแต่ว่าแกนเนี่ย รู้สึกว่า ติดแน่นนะฮะเนี่ยดึงเบรกแล้วก็ไม่ค่อยจะหมุน นะฮะเดี๋ยวลองถอดสายพานดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองถอดฝาครอบดูแล้วเช็คอาการของ ของแกนซักตัวนี้ดูนะฮะว่ามันยังดีอยู่ไหม ถอดฝาครอบออกก่อนฮะ น่าควรจะลอยโดนน้ำนะฮะเพราะว่าด้านล่างเนี่ย มันมีอาการเหมือนสนิมมันขึ้น ผมว่าแกนซักน่าจะมีปัญหาแล้วก็รั่วแล้วเนี่ย ในโชคดีนะมอเตอร์ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าฝาครอบเนี่ยมันเป็นสนิมฮะเนี่ย โอเคฮะถอดสายพาน เบอร์อะไร เบอร์ยี่สิบสองจุดสี่ เอ็ม นะฮะ เอ็ม ยี่สิบสองจุดสี่ เก็บข้อมูลไว้ฮะ เนี่ยฮะ ตัวแกนซักเนี่ย น่าจะลูกปืนแตก หรือว่าแกนขาดไปแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ มันไม่จับถังนะฮะเนี่ย สัมผัสได้ว่ามันรูดนะฮะเนี่ย ไม่จับถังเลย ผมว่าแกนขาดไปแล้วฮะ มอเตอร์ยังดีฮะ อ่า เดี๋ยวถอดแกนซักออกฮะ ผมต้องถอดถังด้านบนออก แต่เดี๋ยวเบื้องเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกก่อน นะฮะสี่ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปถอดถังด้านบนนะฮะ โอเคฮะ ไม่มีติดอะไรละ ก็เหลือถอดถังด้านบนฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราแกะ ฝาครอบใบพัดนี้ออกฮะ นะฮะเขาจะมีเดือย เดือยล็อกอยู่สามตัวฮะเนี่ย ก็ใช้ไขควงแหย่เข้าไปฮะ แล้วก็บิด บิดนิดนึงก็ขึ้นนะฮะ แต่ก็ ยากนิดนึงฮะ ตะกัน เต็มเลย โอเคฮะ ไปต่อ โอเคครับเพื่อน หลังจากนั้นก็ถอดตัว สกรูตัวนี้ฮะมันจะมีน็อต ล็อกอยู่ฮะเนี่ย ล็อกใบพัด ถอดออกมาฮะ หินจับ มองไม่เห็นหัวน็อตละ โอเคฮะหลังจากนั้นก็จับยกขึ้นมา ให้เพื่อนสังเกตแกนซักด้วยนะครับว่ามันมันรูดไหม มันสึกไหมเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิด มีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะ แต่ดูแล้วยัง น่าจะยังพอใช้ได้ฮะยังมีอยู่ ฮะเดี๋ยวก็ขูดหาหัวน็อตฮะ ต้องดูว่าน็อตเบอร์อะไรฮะ ไม่รู้ว่าเบอร์สามแปดหรือเบอร์สามหก โอเคครับเดี๋ยวพักไว้สัก สักครู่ฮะให้น้ำมันซึมหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมาถอดกัน ผมจะใช้บล็อกลมนะครับผมมีบล็อกลมอยู่ โอเคนะเพื่อน เดี๋ยวผมใช้บล็อกลมถอดออกนะครับพอดีผมมีบล็อกลมอยู่ ใช้เบอร์สามแปดนะฮะ เดี๋ยวเราตั้งยังไม่ต้องเยอะนะฮะเดี๋ยวหัวน็อตขาด ตั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็พอฮะ ฮะออกแล้วฮะ ก็หัวน็อตเริ่มไม่มีแล้วนะฮะเนี่ย จะให้ดีก็ควรเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยว อนาคตพี่ช่างคนต่อไปซ่อมนะฮะเนี่ย เราจะไม่เหลือหัวน็อต แล้วเราจะต้องมาผ่ากันลำบากฮะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเลยฮะ เวลาช่างท่านอื่นซ่อมต่อ ในอนาคตก็จะได้ง่ายนะฮะเดี๋ยวไม่มีเหลี่ยมหัวน็อตแล้วถอดไม่ออกละ โอเคครับ ถ้าเพื่อนไม่มีบล็อกลมก็ ซื้อลูกบล็อกมานะฮะแล้วก็เชื่อมกับตัว เหล็กแป๊บฮะเนี่ยแป๊บหกขุน แล้วก็ทำเป็นขา ขาจับเป็นตัวทีอย่างเงี้ยฮะ เอาไว้ ขันออกแต่ก็จะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าตัวถังมันจะหมุนตามฮะ ต้องใช้ค้อนตี เมื่อก่อนผมก็ใช้ตัวนี้ฮะพอดีซื้อปั๊มลมมาก็เดี๋ยวใช้ปั๊มลมปั๊มลมก็จะสะดวกกว่า โอเคฮะ ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะถอดถังตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็ยกถังตัวนี้ขึ้นด้วย ก็จะได้ล้างทำความสะอาดถังด้วยฮะ ถอดน็อตนี้สองตัวนี้ออก เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาลองฝาไว้นะฮะจะไม่ได้ถอดสายไฟออก เดี๋ยวก็ถอด เก็บปล่อยสี่ตัวนี้ออกฮะ ฮะถอดฝา ถอดถังออก คราวนี้เราจะยกออกได้แล้วฮะ ลองโยกดูฮะว่าออกไหม ถ้าไม่ออกเดี๋ยวต้องเอาสามขามาดูดออกฮะ น็อตมาใส่ไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเสียฮะเผื่อยังใช้ได้อยู่ ก็เอาสามขาดูดออกเลยฮะ โอเคครับเพื่อน หลังจากที่พยายาม ปั๊มเจ้า แกนซัก ออก นะครับผมปรากฏว่า จะเป็นดังภาพฮะ ถอดออกมาแล้วด้วย ที่มันอายุการใช้งานมันมานานแล้วมันบางหมดแล้วฮะ มันเป็นตะกันผูก ใช้สามขาดึงก็แตกเลยฮะ กรอบแตก เนี่ยฮะหลุดออก เป็นชิ้นเป็น แยกคนละชิ้นคนละส่วน เจ๊งฮะ ตัวนี้แล้วก็ตัว น็อตเบอร์สามสิบแปดนี้ก็ หัวล้มมาละตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นะฮะกากบาทนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็สายพานนี่ก็ นะฮะเริ่มแตกแล้ว หมดอายุการใช้งานฮะก็เครื่องน่าจะเป็นสิบปีแล้วฮะ ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตรวจเจ้าปัญหาตัวนี้ฮะ คอนน่าจะลูกปืนแตกหรือแกนขาดไปแล้วเนี่ยฮะ ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยฮะ อันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนใหม่เช่นกันฮะ พอลูกลูกยางซาลาเปานี้มันก็ลอยสึกหมดแล้วเนี่ย ลูกยางตัวซีลถังเนี่ยฮะตัวปัญหาเนี่ยฮะทำให้น้ำมันไหลลงมาได้ จะมีร่องรอยโดนน้ำสนิมขึ้นฮะต่างๆ โอเคฮะ เดี๋ยวไปหาอะไรมาเปลี่ยนกัน ยกชุดดีแหละฮะ โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราถอดล้างถังกันหน่อยดีกว่าเนาะเวลาซักผ้าจะได้สะอาด ตอนนี้ผม ถอดน็อตออกบางส่วนแล้วฮะ ถอดน็อตที่ที่ล็อกตัว balance balance ถังนะฮะ ก็ยกออก ก็ขีดไว้ด้วยนะฮะใช้ permanent ขีดไว้ จะได้ไม่หลง เวลาประกอบกับจะได้ลงที่เดิม จะมีเดือยล็อกนะ ดึงขึ้นด้านบน โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฉีดล้างทำความสะอาด มาซันไลท์สกอตไบรท์ ขัดกันเลย เพราะถ้าเราไม่ขัดเวลาเราซักเสื้อผ้ามันก็จะเป็นคราบฮะสกปรก เราใช้เราต้องถอดออกมา ถังออกมาทำความสะอาดฮะอย่างน้อยหกเดือนครั้งปีละครั้งก็ยังดี นั้นเราซักผ้าขาวเป็นคราบนะ อืม โอเคครับเดี๋ยวเอาไปประกอบกัน โอเคฮะไปถอยอะไหล่มาแล้วฮะอะไหล่แท้ LG ติดตั้งแทนของเดิมฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรานำไปติดตั้งกัน นี่นะครับเพื่อน ก็ได้ตัว อะไร part ซัมซุงไอ้ part LG ตัวใหม่มาละ นะฮะก็ติดตั้งเข้าไปได้ได้เลยฮะ ไม่มีอะไร ตำแหน่งเดิมเขาเลยฮะใส่เข้าไป ดูการดึงของคลัตช์ด้วยนะฮะเนี่ย เวลาที่คลัตช์ดึงพอดีไหม นะฮะ พอตึงมือนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวตัวนี้มันเป็นซุปเปอร์ลีน ถ้าเราอัดแรงมันจะรูดฮะ เดี๋ยวฮะใส่สายพานฮะ สายพานผมก็ ถอยมาใหม่ฮะเพราะว่าเส้นเก่ามันเสื่อมสภาพฮะ ดีไหม ถ้าหย่อนก็ปรับตัวนี้ได้นะฮะปรับตัวนี้ลงไปหน่อย ดูเหมือนจะหย่อนไปนิด เพราะว่าเบอร์ตัวนี้ยังปรับได้นิดหน่อยนะฮะ เบอร์ของทางร้านเนี่ยมันจะยาวกว่ากว่าเดิมนิดนึง ฮะตัวนี้สามารถที่จะ คลายปรับระดับได้นะฮะ สายพานบวกลบได้นิดหน่อยครับไม่มีปัญหา เวลาเพื่อนเทคนิคง่ายๆฮะเวลาเพื่อนตั้งสายพานนะฮะ เวลาเพื่อนนอนตัว เครื่องลงเนี่ยให้เอามอเตอร์ไว้ข้างล่างฮะเวลาเราตั้งสายพานเราคลายเนี่ยน้ำหนักของมอเตอร์มันจะถ่วง ให้สายพานเนี่ยมันลงมาอยู่ข้างล่างฮะ เราก็แค่กดอีกนิดหน่อยฮะพอให้สายพานมันตึงก็ล็อกได้เลย ให้น้ำหนักของมอเตอร์ช่วยเรา นะฮะก็จะพอดี ไม่ต้องตึงมากฮะ เพราะถ้ามันตึงมากมันเปลืองแกนฮะ เอาแค่พอยุบได้ฮะเนี่ย ยุบได้ประมาณสัก เซนเซนครึ่งฮะ ไม่ต้องให้มันตึงมากฮะ เพราะถ้ามันตึงมากมันจะโหนแกนฮะ ทำให้ แกนเราอายุการใช้งานมันจะสั้น แค่นี้ก็พอฮะ ล็อกเลยฮะ เหมือนกันนะฮะพอตึง โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเอาถังซักลงฮะ อ่ะอะไรตัวถัดไป น็อตเบอร์สามแปดฮะสแตนเลสอย่างดี อย่าลืมใส่แหวนนะฮะ ตั้งเบอร์หนึ่งก็พอฮะ เดี๋ยว คนถอดไปที่หลังถอดยากฮะ ฮะ วางใบซักฮะ ฮะใส่น็อตฮะ ปิดฝาล็อกฮะ ปิดฝาบนฮะ เวลาก็ ถอยหลังได้ปกตินะฮะ เครื่องปั่นได้ปกติ ปั่นแห้ง โอเคครับ ก็ Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ ก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอการแก้ไขปัญหาเครื่องซักผ้า LG เครื่องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ นะฮะที่มาในอาการ แกนซักเสีย นะฮะแล้วก็ตัวกากบาทยึดถัง ก็ผุ นะฮะก็ทำการแก้ไข เป็นที่เรียบร้อย นะฮะพร้อมกับการล้างถังซัก ก็สะอาดกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ครับก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน และก็เพื่อนๆที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ